เอาในครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel X O M S K R กันด้วยนะครับผม Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะ ก็มีการสอนสร้างหรือว่าสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pe ได้ฟรีนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้นะ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับผมนะฮะ เอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมา แบบว่า จัดอันดับในเช้าผมจัดอันดับที่สิ่งของที่อยากให้เพิ่มเข้ามามากที่สุดใน Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะ ก็โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่านะ เรามาดูอันดับแรกกันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมไม่ฟันธงนะว่านี่คือการ ความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะ ก็มาดูอันดับ ห้า กันเลยดีกว่านะ ที่อยากให้เข้ามานะครับผมนะ ซึ่งมันคือเจ้า Mineshaft Furnace นั่นเองนะ ถ้าอ่านชื่อผิดไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ซึ่งเจ้านี้มันยังไม่มาเลยนะฮะ ก็ซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันยังไม่มานะ จนถึงเวอร์ชันปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ก็ความสามารถของมันก็คือเราสามารถเอาแบบ เป็นหัวเชื้อเชื้อเพลิงได้แล้วก็เผาเหล็กได้อะไรประมาณนั้นนะ เป็นแบบว่าแรงดันอะไรประมาณเนี้ยเออนะฮะ เหมือนเหมือนกับหัวรถไฟที่ใช้ถ่านอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคมันสามารถใช้แบบ วิ่งไปตามรางได้โดยไม่ต้องใช้เจ้ารางที่มันเป็นสีแดงๆนะ โอเค ก็ตามนั้นนะฮะ ก็โอเค อันดับที่สี่นะครับผมนะ คือเจ้าแบนเนอร์นั่นเองนะฮะ แบนเนอร์มันมีความสามารถคือ เอามาแบบตกแต่งบ้าน หรือว่าเอาเป็นรูปอะไรต่างๆนานานั่นเองนะฮะ ก็ตามรูปเลยนะครับผมนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่นะ ถ้ามันเข้ามานะ ก็เรามาดูอันดับที่สามกันเลยดีกว่านะ คือเจ้า Magma Block นั่นเองนะฮะ ก็ความสามารถของมันก็คือ เอิ่มตกแต่งได้อยู่นะฮะ แล้วก็ใช้แบบ กับดัก หรือที่ฟาร์ม monster หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แบบว่าฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์ม ของฟาร์มเนื้อซอมบี้ ฟาร์มกระดูกเลยได้หมดเลยนะฮะ ก็โอเคเรามาดูอันดับที่สองกันเลยดีกว่านะ ที่อยากให้เข้ามานั่นเองนะ คือ Arm Stand นั่นเองนะครับผมนะ คือ Arm Stand ความสามารถของมันก็คือไว้ตั้งโชว์นะ ไว้แบบตั้งโชว์ชุดเกราะอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ เอาไว้ตกแต่งเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ได้นะฮะ ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ความสามารถของเจ้า Arm Stand ก็น่าจะมีแค่เท่านี้นะ โอเค เรามาดูอันดับหนึ่งกันเลยดีกว่านะ มันคืออะไรนะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะ คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองนะ เจ้า Command Block นั่นเองนะ ซึ่งถ้ามันเข้ามานี่ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้ามากเลยนะฮะ ก็ถ้ามันเข้ามาดูดิ เสกเลยได้หมดอะใช้ทำทำเป็น map แบบว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องให้มันเด้งขึ้นมาอ่านอ่านอ่านได้ มันก็เลยให้เฟี้ยวมากเลยนะฮะ มันอัปเดตเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะที่ชอบอันดับไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวก็มาแบ่งปันกันนะฮะว่าอยากให้อะไรมาก่อนนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าในเช้าผมบาย